เกิดดราม่าขึ้นอีกครั้ง เขื่อนภัทรดนัยโพสต์คลิปวิดีโอให้ข้อคิดดีๆกับผู้ติดตาม แต่ไม่ไวเจอเหยียดเพศรุนแรงแฟนคลับถึงกับรับไม่ได้ กลายเป็นเรื่องดราม่าทันที เมื่อเขื่อนภัทรดนัยเกตสุวรรณเจอเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาก่อกวน หลังเจ้าตัวออกมาโพสต์วิดีโอพูดเกี่ยวข้อคิดเรื่องเวลา ให้แฟนคลับได้เข้ามาฟัง แต่ดันมีคนเข้ามาคอมเมนต์เหยียดเพศสภาพอย่างรุนแรง และยังใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพด้านแฟนๆ ต่างรับไม่ได้จึงรุมสั่งสอนเกรียนคีย์บอร์ดคนดังกล่าว สองปีมันยากเขื่อนภัทรดนัยโบกมือลาคนไข้ที่อังกฤษเตรียมลุยงานจิตบำบัดที่ไทย ตามทางนี้เขื่อนภัทรดนัยเผยเลขทะเบียนรถใหม่หลังซื้อเองคันแรกในชีวิต สุดตื่นเต้น เขื่อนภัทรดนัยซื้อรถคันแรกในชีวิตพาคุณตาคุณยายเที่ยวทั้งครอบครัว เขื่อนภัทรดนัยเจอเหยียดเพศอย่างรุนแรงหลังจากที่เขื่อนภัทรดนัยได้โพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ไม่นานก็มีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์เหยียดเพศอย่างรุนแรงและใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ ว่าทำไมเราต้องมานั่งดูคนที่ยอมรับไม่ได้แม้กระทั่งเพศสภาพตัวเองด้วยนะ จุลภาคผมเหยียดพวกวิปริตผิดเพศครับ คนที่รับเพศเกิดตัวเองไม่ได้ยังมีหน้ามาสอนคนอื่นอีก จุลภาคคนที่รับความเป็นชายของตัวเองยังไม่ได้เลยจะมีข้อคิดดีๆอะไรเหรอครับ ถ้าคิดได้จริง คงไม่ไปบวชให้ศาสนาเสื่อมลงไปอีกหรอกครับ มันต้องลังเลขนาดไหนที่เพศเป็นชายแต่ตัวอยากเป็นหญิง แต่ก็อยากบวชพระย้อนแย้งในย้อนแย้ง หลังจากนั้นแฟนคลับก็ต่างไม่พอใจ จึงได้เข้ามารุมคอมเมนต์ติเตือนเกรียนคีย์บอร์ดมากมาย อาทิ การศึกษาต่ำจังเงอะยังเหยียดเพศคนอื่นอยู่เลย นิสัยไม่ดีเพศสภาพกับข้อคิดดีๆมันคนละอย่างกันต้องแยกแยะ มันไม่เสียหายอะไรถ้าคุณจะรับฟังอะไรสักอย่างที่มันดีและมีประโยชน์ ด่าเขาก็ไม่ได้แสดงว่าเขามีการศึกษาต่ำกว่าคุณเลย เรื่องแบบนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขา เขาอาจเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีจากคนในเพศสภาพนี้ และความจริงในโลกคือเพศสภาพไม่ใช่ว่ากำหนดว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ต้องได้รับการยอมรับหรือเกลียดชังมันขึ้นกับว่าใครพบอะไรมา เสื่อมหรือไม่เสื่อมพื้นฐานมันอยู่ที่ความดีครับ ไม่เกี่ยวว่าเป็นเพศอะไร